I can explain.
ฉันอธิบายได้
Get over it.
ลืมมันไปซะ
I'm all ears.
ฉันตั้งใจฟังอยู่
I'm so tired.
ฉันเหนื่อยมาก
Get some rest.
พักผ่อนนะ
Just got home.
เพิ่งถึงบ้าน
Know it all.
รู้ไปหมด
I feel you.
เข้าใจคุณนะ
Keep in touch.
ติดต่อกันเอาไว้นะ
Way to go.
เยี่ยมไปเลย
How about you?
แล้วคุณล่ะ
Let's move on.
เดินไปข้างหน้า
Take it easy.
ทำตัวตามสบาย
Eyes on me.
มองมาที่ฉัน
I appreciate it.
ฉันรู้สึกซาบซึ้ง
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ